สวัสดีครับผมเกษตรข้างบ้านครับ อี พี นี้เป็น อี พี สี่นะ ผมจะมาพูดถึง อาหารกุ้งครับว่าที่ผมให้กินนะมีอะไรบ้างนะมีทั้งหมดสี่อย่าง มีอาหารเม็ด ไข่ตุ๋น ไส้เดือนเพาะเองนะครับไส้เดือน A พัน เอ เอฟ เพาะเองนะครับ โฟกัสนะไส้เดือนเพาะเอง แร่ธาตุนะครับแร่ธาตุ ถามว่าทำไมมีแร่ธาตุเข้ามาด้วยผมให้กินแร่ธาตุประจำครับผมแร่ธาตุนี้เป็นตัวที่ผมผสมเองนะครับ มี มันมีแร่ธาตุธรรมชาติที่มาจากกระดูกปลาทะเลนะครับที่ผมผสมไปกุ้งมันเก็บกินอร่อยมากเดี๋ยวให้ให้เป็นวิตามินเสริมดีกว่ามันจะไม่ใช่อาหารหรอกแต่กุ้งมันชอบกินครับกินแล้วมันดีดีกับกุ้งด้วยครับนะ เดี๋ยวมาดูกัน เริ่มจากอาหารเม็ดก่อนนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ากุ้งมันกินอาหารเม็ดดีไหมนะครับ วิธีการกินของมันนะ เริ่มเลยเริ่มจากอาหารเม็ดก่อนนะครับโอเค
โอเคครับ มาดูกัน สังเกตดูกุ้งนะ กุ้งจะไม่ระแวงคนเลยเห็นไหมครับ กินอาหารก็ไม่ระแวงคนด้วย เจอคนก็ไม่ค่อยระแวงด้วยนะครับ มันเกิดจากการพักน้ำต่างๆ การทำน้ำเดี๋ยวต่อไปจะมาสอนไปเรื่อยๆนะครับ ดูการกินอาหารของกุ้งเห็นไหม กินดีนะครับ โอเค ไม่น่า ถ้าทำน้ำอ่ะ ตามตามสูตรผมอ่ะ กุ้งไม่มีปัญหานะครับ กินอาหารดีโตดีแน่นอนครับ นะครับ โอเค
โอเคครับต่อไปเป็นไข่ตุ๋นนะไข่ตุ๋นนะเดี๋ยวมาดูว่า มาดูกันว่าไข่ตุ๋น กุ้งกินจะเป็นยังไงนะครับอาการของกุ้งกิน มันชอบกินไหมอ่ะเดี๋ยวผมดูไข่ตุ๋นกัน
โอเคครับ มาดูไข่ตุ๋นกันนะ ไข่ตุ๋นนี่หลังจากทำเสร็จแล้ว ผมจะยีให้มันเล็กๆนะครับ เห็นไหม จะเศษเล็กเศษอะไรมันกุ้งเก็บกินเกลี้ยงไม่ต้องห่วงเลย กลัวบางคนกลัวว่าจะชิ้นเล็กๆกุ้งจะเก็บกินไม่ได้ไม่ต้องห่วงครับ กุ้งเก็บกินเกลี้ยงครับ ขอให้ยีๆให้มันเล็กๆหน่อยเราจะได้หว่านให้ทั่วๆบ่อแค่นั้นเอง ไข่ตุ๋นเป็นอาหารชนิดหนึ่งที่โปรตีนสูงเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะมาสอนทำเวอร์ชันใหม่อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวว่างก่อน จะแยก อี พี อี พี ไปให้นะครับ โอเคนะ
ต่อไปเป็นไส้เดือนครับไส้เดือน เดี๋ยวมาดูกันว่า กุ้งกินไส้เดือนดีไหมนะไส้เดือน นะครับมาดูกัน นะเดี๋ยวมาดูว่ากุ้งกินไส้เดือนกันดีไหมเดี๋ยวไปดูใต้น้ำกันเลย
โอเคครับ เรามาดูไส้เดือนกัน ไส้เดือนนี้เป็นอาหารยอดฮิตของกุ้งเลยนะครับ เป็นอาหารโปรตีนสูงที่ต้นทุนต่ำมากๆ คือผมแนะนำให้เพาะเยอะเลยครับ ไม่ใช่การเพาะไส้เดือนไม่ใช่ภาระนะครับ คือไส้เดือนเนี่ย เราสามารถต่อยอดไปได้อีก มูลน้ำหมักมูลไส้เดือน มูลไส้เดือนก็ขายได้เหมือนกันครับนะครับ ไส้เดือนนี้ผมแนะนำให้เพาะเยอะเลยครับ ช่วยลดพฤติกรรมการกินกันเองได้เยอะมากๆนะครับ ไส้เดือนอ่ะ มันยังมีบางคนเข้าใจไปผิดว่าให้ไส้เดือนจะไปกระตุ้นการดุร้ายของกุ้ง อันนี้ผมโอ้โห ความคิดนี้ผิดมากๆเลยผมจะบอกให้ ผมแนะนำเลยนะครับ ไส้เดือนนี้ต้องเพาะเยอะเลยครับนะ ดูกันกินได้ กุ้งแยกกันกินดีมาก คือถ้ามีไส้เดือนเยอะๆเนี่ย อาหารเม็ดแทบไม่จำเป็นเลยนะ ผมจะบอกให้ นะ ผมขอเลยพัฒนา ไส้เดือนเยอะๆ เพาะเยอะๆครับ เชื่อผมครับ
ต่อไปเป็นแร่ธาตุนะแร่ธาตุเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวไปดูใต้น้ำกันว่ากุ้งกินแร่ธาตุจะเป็นยังไงครับ ดูกัน โอเค
โอเคครับ มาดูแร่ธาตุกัน แร่ธาตุเนี่ยเป็นแร่ธาตุสูตรผมเองนะครับ ซึ่งผมผสมเองกับมือทุกอย่างธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมมี วัตถุดิบ ใส่เข้าไปนะ คือมีแร่ธาตุวิตามินจากก้างปลาทะเล ซึ่งกุ้งชอบมาก สังเกตเลย กุ้งเก็บกินกัน โอ้โห ไม่ต้องห่วงครับ มันเป็น ผมไม่ได้ให้เป็นอาหาร ผมจะให้เป็นวิตามินเสริมหรือ อาหารว่างนี้ดีกว่า อาหารว่างขนมอย่างนี้ดีกว่า กุ้งกินเข้าไปนะดีมาก กุ้งจะโตดี ลอกคราบดี แล้วก็ตัวสวยนะครับ ภูมิคุ้มกันกับตัวเองก็สูงขึ้นด้วยครับ อ่า นี่ไม่ใช่แร่ธาตุแยกนะ นี่คือแร่ธาตุที่ว่าผสมน้ำนะครับ เป็นผมมีแร่ธาตุอยู่แค่ตัวเดียวคือตัวนี้ผสมน้ำด้วย และให้กุ้งกินด้วยครับ ดีมากๆ คือแร่ธาตุตัวเนี้ยผมทำเองกับมือคิดเองเลย คือมันเป็นแร่ธาตุธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะ กุ้งเก็บกินได้แน่นอน คือกุ้งเก็บกินโดยไม่ระแวงเลย มันไม่มีสารปรุงแต่งครับ มันเป็นสารธรรมชาติ อันนี้แนะนำนะ ใครที่ใช้แร่ธาตุผมอยู่เนี่ย ผมแนะนำให้หวานให้กินด้วย จะดีมากๆเลยครับนะ โอเคนะ
โอเคครับเห็นแล้วนะว่า กุ้งกินอาหารแต่ละชนิดเป็นยังไงบ้างเนาะกินดีครับกินดีแต่ผมอยากให้โฟกัสที่ไส้เดือนนะครับอยากให้โฟกัสที่ไส้เดือนเพาะเยอะๆเลยครับพัน เอ เอฟ นะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกวิธีการเพาะไส้เดือนให้เดี๋ยวจะทยอยทำคลิปสอนให้เรื่อยๆคือไส้เดือนเนี่ย คือบางคนบอกว่าสกปรก อย่าไปอย่าไปอย่าไปสนใจเลยครับคือลูกค้าที่กินกุ้งผมเนี่ยเขาไม่เคยบ่นกันสักคนนะว่าสกปรกว่ามัน แบบ รู้สึกรังเกียจอ่ะไม่มีเลยครับไม่มีนะไม่มีแล้วก็ อาหารปลาสมัยเนี้ยที่เลี้ยงบ่อดินอ่ะ วัตถุดิบหลักคือขี้วัวครับ เอามาผสมกับลำผสมกับฟาง นะครับ ลองไปศึกษาก่อนนะค่อยค่อยมาบอกว่าไส้เดือนสกปรกคือไส้เดือนเนี่ยผมควบคุมเองผมเพาะเองอย่าเอาอย่าเอาไปรวมกับที่อื่นครับ ผมกำลังพูดถึงไส้เดือนที่ผมเพาะเองอยู่นะ นะครับผมให้กินน้ำว้าสุกกล้วยน้ำว้าสุกนะครับนะ โอเคผมผมอยากให้โฟกัสที่ไส้เดือน เพาะไส้เดือนเยอะๆครับถ้าจะเลี้ยงกุ้งสูตรผมนะเพราะมันประหยัดอาหาร เป็นอาหารต้นทุนต่ำมากครับแล้วกุ้งชอบด้วยกุ้งโตไวด้วยครับ เนี่ย ลูกกุ้งลงได้สี่วันห้าวันก็โอเคครับโตดีไม่มีปัญหาเลยนะครับเนี่ย ลอกคราบดีด้วยนะครับ เห็นคราบไหม ลอกคราบกันดีครับ ไม่ต้องห่วง คือ อี พี เนี้ยเดี๋ยวจะยาวไปผม อย่ามาโฟกัสเรื่องอาหารนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปสอนให้เรื่อยๆนะ คอยติดตามผมแล้วกันนะครับผมตอนนี้ผมจะคือในช่อง YouTube อ่ะมันจะเป็นคลิปเก่า แต่ในในเพจอาจจะเป็นคลิปที่อัปเดตใหม่นะครับไข่ตุ๋นเดี๋ยวผมจะมาสอนให้จะจะมาสอนทำไข่ตุ๋นเวอร์ชันอัปเดตให้นะครับ โอเคนะเดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปครับ